My name is Aida.
สวัสดี
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องด้าจ๋า Channel มาทางโทรศัพท์เลย
ทำอะไรกันเนี่ย มาทำอะไรกัน
ไอ้แป๊บนึงปิดเครื่องก่อน วันนี้เราจะเอาของไปบริจาค
บริจาคที่ไหนอ่ะ
นี่
บ้านนกขมิ้นว่าแล้วต้องจำไม่ได้
ไปนกขมิ้น
<laughs> บ้าน
มูลนิธิบ้านนกขมิ้นถนนเสรีไทยค่ะ
อ่าฮะ
โอ้โหคนนี้ข้อมูลแน่น
ก็มี
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าบอกก่อนว่าทุนนี้มาจากใคร
ยายหมีแล้วก็ป้าเอ๋
นะครับบ้านนกขมิ้น
ยายหมีค่ะยายหมีบอกว่า จะทำเหมือนทำบุญวันเกิด
อ่าฮะ
ก็เลยให้เอาของไปบริจาค
วันเกิด
แต่ให้เราไปบริจาคให้
ยายหมีเหรอ
ใช่ มีข้าวสารอยู่ข้างในข้าวสาร15ถุง
มีข้าวสารอยู่15 ถุง
แล้วก็น้ำ
น้ำเปล่ามาม่า
มาม่า4 กล่องน้ำ
มาม่า
และนี่ก็คือ
น่าจะ 15แพ็คมั้งแม่จำไม่ได้แล้วแม่ซื้อมานานแล้ว
อันนี้เป็นสมุดของหนูตอน
อันนี้
ป .1
หนังสือเรียนเก่าๆเขาก็เอานะ
แม่ หนูติดไว้
<laughs>
อันนี้จำได้
เสร็จแล้วก็รถเข็นด้าตอนเด็ก
แล้วเข็นหนู
เขาก็เอา
ไม่ได้ใช้แล้ว
นะครับ
เนี่ยเป็นหนังสือโซชงโซเชียลตอนป .1 ป
ฝนก็มาแล้ว
.2 อะป้าเนี่ย
ใช่รีบไปเหอะเดี๋ยวฝนตก
ป .2 กับป .2 เนี่ย
ไปเดี๋ยวเราเดินทางก่อน
Let's go
เพิ่งตื่น พี่ก็ยกไป
หลบพี่ลูก คือเรามาจอดรถอะ เขาไม่ยืนรอเลยอะ
ก็รู้แล้วเนี่ยอยู่ตรงเสรีไทยนะใช่ไหม
ใช่ค่ะเสรีไทย17
แถว แถวแยกนิด้าครับ นี่มันน้องมารอรับเลย นะครับ รับน้องว่าบริจาคนี่ นะครับจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ มาได้เลยนะครับ search ได้เลยบ้านนกขมิ้น ใช่ไหม search Google ก็เจอนะ Google Map อะ
ใช่ใช่ บ้านนกขมิ้น
นะ แล้วว่าเปิดทุกวันไหม
เขา เปิดหยุดวันอาทิตย์
อยู่วันอาทิตย์ที่เหลือก็เข้าขับเข้ามาได้เลยครับน้องเขารอรับได้เลยนะครับ
9 โมงถึง5โมงเย็น
เนี่ยใครมีอะไรแบ่งปันนะครับนี่ข้าวสาร นะครับน้ำมาม่า นะครับ ไอ้ด้า เพิ่งตื่นครับเด็กเพิ่งตื่นฮัลโหล1 2 3ฮัลโหล1 2 3กดตุ๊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 ดติดต่อไม่ได้ครับยังติดต่อไม่ได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ติดต่อไม่ได้ครับตุ๊ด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  นี่ครับมีคนเก็บให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปเดินถ่ายรูปหน่อย
แม่ระวังหัว
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเรียงให้เราถ่ายรูปได้นะครับอันนี้เขาบริการให้นะครับ แล้วก็นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรเลยครับเข้ามาแล้วก็บริจาคได้เลย
อืมใช่
นะครับ
บริจาคเป็นเงินก็ได้
เป็นเงินก็ได้นะครับ นะครับ นะครับเขาบอกว่าก่อตั้งเมื่อ 2532 นะครับ มิสเตอร์เออร์วินกอบบิล <laughs> อ่านว่าอะไร เนี่ย เป็นมิชชันนารีชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ไปด้าไปถ่ายรูปกันหน่อยไป นี่ครับ ไปด้านหลัง ครับบริจาคเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วเราทำหน้าที่ส่งมอบถึงบ้านนกขมิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะนี่
กับมอบเรียบร้อย โอเคไป อันนี้ก็ ทำอะไรเนี่ยไอ้ด้า
กรอกข้อมูล
กรอกข้อมูล
ใช่
รับชื่อผู้บริจาคนะครับแต่เขามีของที่ระลึกให้นะครับ
ครับมีของขวัญให้ด้วยครับ
นี่ครับ
อันนี้น้องๆช่วยทำกัน
รับเลยลูกนี่ผู้อำนวยการนะครับ
ครับผมเป็นเด็กขมิ้นอันนี้เป็น
ครับผม อาดา
ความห่วงใยนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ครับ
ครับแล้วเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณครับ
ไหนดูดิน่ารักไหม
เป็นนกขมิ้น
เป็นนกขมิ้นอ๋อนี่นกขมิ้นจริงด้วย
มีดวงตาด้วย
นกขมิ้นเหลืองอ่อน
มีสีฟ้าด้วยนะ
อันนี้ก็เปิดทุกวันใช่ไหมครับ เมื่อกี้บอกหยุด
ครับถ้าเป็นโซนนี้ครับจะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับผม
จันทร์ถึงเสาร์
แต่ถ้าเป็นโซนนู้นจะเปิดทุกวันครับ
อ๋อมีโซนนู้นด้วยอ๋อโครงการเหลือขอ
นู้นก็รับเหมือนกันครับ
อ๋อนู้นก็รับด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวขอครับ
ครับผมก็
เปิดรับของวันอาทิตย์ด้วย
เข้าบริจาคได้เลย
ครับผม9 โมงเช้าถึง5
มี
โมงเย็นครับ
เจ้าที่อยู่ตลอดไม่ต้องโทรนัดก็ได้
ครับผม
โอเคครับใครมาได้เลย
อะไรก็ได้ครับเสื้อผ้าไม่ใช้แล้วของเล่นไม่เล่นแล้วเสื้อผ้าใส่ไม่ได้แล้วรับได้หมดเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าได้หมดทุกอย่าง
อ๋อของเล่น ได้เพียบเลยรอบหน้าลูก
ของเสียพัดลมเสียแล้วก็รับครับผม
อ๋อ ได้เลยได้เลยครับผม โอเคครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ โอเคก็เรียบร้อยเลยนะครับ
เออปิดเสร็จแล้ว
มานี่ของที่ระลึก
บริการดีอ่ะ
บริการดีมากนะครับ
เขามารอเลยอ่ะ
อันนี้พี่ๆน้องๆเขาทำให้
อ่าฮะ
ของที่ระลึก
ใช
เขาให้เรามา
่
อันนี้ความห่วงใยแอลกอฮอล์
อันนี้แอลกอฮอ ล์อันนี้เขาทำ
นะครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้พี่ก็บอก
คือ ฝั่งเนี้ยเขาจะปิดวันอาทิตย์ ที่เป็นมูลนิธิบ้านนกขมิ้นเลยแต่เขาจะมีฝั่งนู้นที่เป็นโครงการเหลือขออันนั้นคือเปิด
พวกกันเลย
ฝั่งตรงข้ามกัน
ทุกวัน
เขาบอกว่า อะไรก็ได้
ได้หมดเลย
นะครับ ของเล่นเก่าเสื้อผ้า
เดี๋ยวเราต้อง
เสื้อผ้า
เก่า
มารอบใหม่แน่นอนของเล่นเพียบ
เสื้อผ้าเก่า
ของเล่น
พัดลมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่พังแล้วก็ได้
นะฮะนะครับมาไม่ต้องนัดเลยนะครับมาได้เลย
เข้ามาได้เลย
มาได้เลยก็ถ้าอันนี้ไม่เปิดฝั่งนู้นก็เปิดนะครับอันนู้นเปิดทุกวันอันนี้ ปิดแค่วันอาทิตย์
ปิดวันอาทิตย์
นะครับ
ใช่
ก็มาบริจาคกันได้ครับ
มาร่วมทำบุญด้วยกัน
นะไอ้ด้าชวนเพื่อนทำบุญหน่อยแล้วใครมีเพื่อนๆของเล่นเก่าๆ
เออ
ลืม
ลืมใช่
<laughs> เอาเพื่อนๆนะครับมีของเล่นเก่าๆนะครับ นะเพื่อนๆได้เลยครับมาบริจาคได้ได้เลยครับมาบริจาคได้
มาบริจาคได้
โอเคไปปิดคลิป
บ๊ายบาย
ทำบุญกันแล้วอิ่มบุญเดี๋ยวเราไปกินข้าวต่อ
อย่าลืม
ปิด
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องด้าจ๋า Channel นะคะบ๊ายบาย
อ้าวชอบใหญ่เลยอ่ะของที่น้องให้มาไหนดูสินกขมิ้นอ่ะ สวยทำเองใช่ไหม
ใช่
นกขมิ้นเหลืองอ่อนค่ำแล้วจะนอนไหนดี แฮ่ <laughs> เอานะติดเป๋าเรียนเหรอ
ใช่
สวยเลยนะขอดูชัดๆดิดูชัดๆโอ้สวยดีนะป้าซูมหน่อย
พวงกุญแจ
นี่เห็นไหมน่ารักนะเขาบอกเขาทำเอง
นี่ตาขยับได้ด้วยนะด้านนอกมันจะเป็น แบบเหมือนพลาสติกอย่างใช่ไหมคะด้านในมันก็จะเป็นพลาสติกสีดำแล้วมันก็จะขนาดไม่พอดีมันก็จะสามารถเขย่าได้ เห็นไหมมันจะโยกอย่างเงี้ยเนี่ย มันมองไม่ค่อยเห็นแต่ด้านนอกกล้องมันเห็น
โอเคจบจริงละ
จบแล้วจบเล่า บ๊ายบาย
เอ้าไอ้ด้าหายไปไหนเนี่ย
ว้า
โอ้โหเอ้าปิดเทปก่อนเร็ว
อย่าลืมส่ง subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้าจ๋า Channel ด้วยนะบ๊ายบาย My name is Aida.